ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์คดีนี้เป็นข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินมรดก และการนำไปจดทะเบียนจำนอง โจทก์ทั้งสองซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมร่วมกับจำเลยที่ 1 ฟ้องขอให้เพิกถอนสัญญาจำนองที่จำเลยที่ 1นำที่ดินไปจดทะเบียนไว้กับจำเลยที่ 2 โดยอ้างว่าที่ดินดังกล่าวยังไม่ได้จดทะเบียนการได้มาของทายาทและจำเลยที่ 1 ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินที่แท้จริง ทว่าทนายสมศักดิ์แห่งสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ ซึ่งเป็นทนายความของจำเลยที่ 2 ได้ต่อสู้คดีโดยใช้หลักกฎหมายเรื่อง ตัวการไม่เปิดเผยชื่อ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 806 และหลักเรื่องบุคคลภายนอกผู้สุจริตและเสียค่าตอบแทน ทนายโจทก์ที่ 1 พูดว่า พยานทราบหรือไม่ว่าที่ดินแปลงพิพาทเป็นทรัพย์มรดกของนางพอ และมีทายาทที่แท้จริงถึง 6 คน ซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินส่วนของโจทก์ทั้งสอง ย่อมไม่อาจถูกนำไปจำนองโดยจำเลยที่ 1 ได้ ตามปพพมาตรา 705 ที่บัญญัติให้การจำนองกระทำได้โดยเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้น ทนายสมศักดิ์ขานว่า ขานครับ เป็นการถามในข้อกฎหมายที่ศาลจะต้องวินิจฉัยเอง พยานมีหน้าที่ตอบข้อเท็จจริงเท่านั้น ศาลค้านฟังขึ้นให้ถามแต่ข้อเท็จจริง ทนายโจทก์ที่ 2 พยานจำเลยที่ 2 ทราบหรือไม่ว่าโจทก์ทั้งสองได้ปล่อยปละละเลยให้จำเลยที่ 1 มีชื่อเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินพิพาทนานกว่า 10 ปี และจำเลยที่ 1 ก็ได้ดำเนินการจำนองที่ดินไว้กับจำเลยที่ 2 ในฐานะผู้รับจำนองผู้สุจริตและเสียค่าตอบแทน ทนายสมศักดิ์ขออนุญาตซักถามพยานจำเลยที่ 2 เพิ่มเติมครับ พยานได้ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์และกระทำสัญญาจำนองตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างครบถ้วนหรือไม่ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2558 พยานจำเลยที่ 2 ได้ตรวจสอบแล้วค่ะ และได้ทำสัญญาต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดิน มีการไถ่ถอนจำนองเดิม และจดทะเบียนจำนองใหม่ ในวันเดียวกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย วงเงินจำนอง 620,000 บาท ทนายสมศักดิ์พูดว่า ท่านศาลที่เคารพ ข้อเท็จจริงปรากฏชัดว่าโจทก์ทั้งสอง ยอมให้จำเลยที่ 1 มีชื่อออกนอกหน้าเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทมานานกว่า 10 ปี จึงเข้าลักษณะเป็นตัวการไม่เปิดเผยชื่อ ตามปพพมาตรา 806 เมื่อจำเลยที่ 2 เป็นบุคคลภายนอกผู้สุจริต และเสียค่าตอบแทน ได้รับจำนองโดยขวนขวายได้สิทธิ์มาก่อนที่จะรู้ว่าจำเลยที่ 1 เป็นตัวแทนของโจทก์ทั้งสอง สิทธิ์ของจำเลยที่ 2 ย่อมได้รับความคุ้มครอง โจทก์ทั้งสองไม่อาจยกข้อกล่าวอ้างเรื่องความเป็นเจ้าของทรัพย์สินตามมาตรา 705 มาทำให้เสื่อมเสียถึงสิทธิ์ของจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้รับจำนองโดยสุจริตได้ ทนายโจทก์ที่ 1 ขานว่า นั่นเป็นเพียงการตีความกฎหมายเข้าข้างฝ่ายจำเลยที่ 2 เท่านั้น เจตนารมณ์ของกฎหมายมรดกย่อมเหนือกว่า ทนายสมศักดิ์ขานว่า ขานครับ การนำมาตรา 806 มาปรับใช้กับกรณีที่เจ้าของกรรมสิทธิ์ยอมให้ตัวแทนของตน ออกนอกหน้าเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เพื่อความน่าเชื่อถือทางธุรกิจ ย่อมเป็นการคุ้มครองบุคคลภายนอกที่สุจริต และทำค้าโดยอาศัยการแสดงออกภายนอกที่โจทก์ทั้งสองเป็นผู้สร้างขึ้นเอง การที่โจทก์ทั้งสองนิ่งเฉยนานถึง 10 ปี เป็นเหตุผลสำคัญที่สนับสนุนการใช้มาตรานี้ ศาลหมดคำถาม หลังจากการพิจารณาคดีที่เข้มข้น การสู้คดีที่หน้าบัลลังก์กินเวลานานหลายชั่วโมง เลขาสิชาจัดเก็บแฟ้มเอกสารพลางกระซิบกับทนายสมศักดิ์ สิชาพูดว่า อาจารย์คะ ดูเหมือนเราจะชนะคดีนี้ได้เลยนะคะ การใช้มาตรา 806 ได้อย่างถูกจังหวะและเฉียบคมมากเลย ทนายสมศักดิ์พูดว่า ก็หวังว่าอย่างนั้นสิสิชา ในทางกฎหมายและการค้า สิทธิ์ของบุคคลภายนอกผู้สุจริตและเสียค่าตอบแทน มักจะได้รับความคุ้มครองเหนือกว่าความบกพร่องภายในของคู่สัญญาเสมอ แม้แต่กรณีที่เป็นเรื่องทรัพย์มรดกก็ตาม ตอนนี้ก็รอวันนัดฟังคำพิพากษา วันนัดฟังคำพิพากษา หลายเดือนต่อมาในห้องพิจารณาคดีเดิม ทุกฝ่ายต่างมารอฟังคำวินิจฉัยของศาล ศาลพูดว่า พิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์ทั้งสองยอมให้จำเลยที่ 1 มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินพิพาทโดยรับโอนมาจากมเป็นเวลานานกว่า 10 ปี ถือว่าเป็นการแสดงออกโดยปริยายว่าจำเลยที่ 1 เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาท แม้ต่อมาจำเลยที่ 1 ได้นำที่ดินไปจดทะเบียนจำนองไว้กับจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก แต่จำเลยที่ 2 รับจำนองไว้โดยเสียค่าตอบแทน และโดยสุจริต และได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริต โจทก์ทั้งสองจึงหาอาจทำให้เสื่อมเสียถึงสิทธิ์ของจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้สุจริตที่มีต่อจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นตัวแทนของโจทก์ทั้งสองนั้นได้ไม่ ตามปพพมาตรา 806 โจทก์ทั้งสองไม่มีสิทธิ์ฟ้องขอให้เพิกถอนสัญญาจำนอง ระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 ศาลพิพากษายกฟ้อง ค่าฤชาธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้เป็นพับ ข้อคิดสอนใจท้ายเรื่อง ในโลกของกฎหมายและการทำธุรกรรม การแสดงออกภายนอก และการปล่อยปละละเลยต่อสิทธิของตนเอง อาจส่งผลร้ายแรง การนิ่งเฉยต่อสถานะทางกฎหมายเป็นเวลานาน อาจถูกตีความเป็นการยินยอม และไม่อาจใช้ข้อบกพร่องภายในของตนเอง ไปต่อสู้เพื่อล้มล้างสิทธิ์ของบุคคลภายนอก ผู้ที่กระทำโดยสุจริตตามกฎหมายได้ ความสุจริตใจของผู้ที่พึ่งพากฎหมาย ย่อมได้รับความคุ้มครอง เหนือกว่าความประมาทของผู้มีสิทธิ์